ผมตกใจ ตกใจขึ้นมาตีสี่จะบอกเขาดี ว่า ผมจ้องผู้หญิงคนนั้นจ้าผมจ้องผู้หญิงคนนี้จ้าผมจ้องจะฟันคนนั้นจ้าผมจ้องจะฟันแม่ดีเฮ้ยหวัดดีแม่พลอย
อ้าว
แม่หวัดหวัดดี
เออมายังไงเนี่ยฮะแหมมึงนี่เดินไม่ตรงทางเลยนะ
แม่
ทางมันออกว่างเฮ้ย ฮะ
แกแกทำอะไรอ่ะแกนับตังค์เหรอแม่
นับตังหาอะไรล่ะกูกินส้มกูเปรี้ยวปาก
นี่แกแพ้ท้องเหรอ
จะบ้าเหรอรุ่นนี้
แกยังไม่หมดเป็นอีกเหรอแม่
โอ้โหกูหมดไปตั้งนานแล้ว เออ
แม่
วันนี้วันนี้หล่อเป็นผิดปกตินะเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่
ทำไมมึงดูอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว อีพวงก็อยู่อีพวงอีพวง
อ๋อ อีพวงเหรอ
อีพวง อีพวงปากหมาอีพวงปากปลาร้าอีพวงปากจัดแม่ค้าแม่ เมื่อไหร่แม่จะมีผัวอีกอะแม่
ฮะ รุ่นคุณยังจะเอาผัวอีกเหรอฮะอยู่มันเป็นสนิมอย่างนี้ดีไหมไอ้เบี้ย
รุ่นแม่ไม่มีใครเอาแต่แม่จะเอาเขา
เออกูก็ไม่อยากเอาเกิน
แม่ แกเห็นไหมเนี่ยหน้าฉันตรงเนี้ยแม่ เห็นไหมฉันนั่งตรงนี้เนี่ย
เบี้ย
หัดมีสมาคารวะหน่อยดิแม่
ฮะ
ที่มาวันนี้
มึงอย่ามาใกล้แม่เหม็นว่าเราเนี่ย
พูดตรงๆเลยแม่ ถ้าแม่ได้ฉันเป็น ลูกเขยนะแม่รับรองแม่ไม่ซับแม่ไม่ลำบากแน่
เออทำไมอ่ะ
ไม่ต้องไปเก็บระบุลำไยไม่ต้องไปงมพุงงมแห้วอีกแล้วแม่
โอ้ย
รับรองว่าฉันจะเลี้ยงดูปูเสือสินสอดทองมั่นเท่าไหร่เนี่ยฉันจะมาประเคนถึงบ้านแม่เลย
กูว่าก่อนที่มึงจะเลี้ยงกูเนี่ยมึงเลี้ยงตัวเองดีกว่าไหม แม้ว่าตัวเองมันแดกแต่เหล้าเนี่ยกินเหล้ามันไม่ดีมึงรู้เปล่าฮะ
แม่ แม่ แม่จ๋า
มึงจะเป็นตับแข็งตาย
อีแพน
ไอ้แทนไง
มันสวยนะแม่ แม่ก็รู้ว่าฉันหมายมันปั้นมือมาตั้งนานแล้วพูดตรงๆเลยแม่ฉันจะได้อีแพนนะทับเมีย
เฮ้ย
ฉันจะมาขออีแพนตรงนี้เลยแม่
แหมมึงจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะอีแพนมันจะรักใครรักมึงเหรอมึงขี้เมาอย่างเงี้ยฮะ
แม่ ตอนนี้ฉันเมาพอฉันได้เมียฉันไม่รู้ แล้วฉันก็ปรับตัวฉันก็ไม่เมาเองหรอกแม่เพราะฉันยามเนี้ยไม่ต้องคุยเรื่องเมาแม่ใช่ฉันไม่ให้
เออ
ให้หรือไม่ให้แม่
แม่พูดไม่ได้หรอกนะฮะ
เอาแม่เอามากินหน่อยเปรี้ยวปากแม่
ฮะเอา เออ อร่อยไหมลูก
เก่งมากเลย
เค็มมือแม่มั้ย
ยกมาช่วยลงแต่งมันเองเลยจะไม่ต้องถือปูนกองอีกต่อไปตัวเล็ก
แม่
อุ้ยตายแล้วพี่เดี๋ยวไปเสริมจมูกอีกแล้ว ฟันแตกไปแล้วมั้งน่ะ
แกเถียงไม่เป็นเลยเหรอฮะอะไรยี่ยี่อยู่คำเดียวเนี่ย เถียงมาสิลูกแกเนี่ยเถียงมาสิ
กูเถียงแล้วแต่กูเถียงไม่ทันไอ้เหี้ย
เวลากินเหล้าเข้าปากเป็นอย่างนี้ทุกทีตาย
ไม่หรอกอันนี้มันมันติดแล้วจังหวะเนี่ยห้าพัน
มึงออกจากบ้านกูไป
พวง
มึงฟังไว้นะน้องกูไม่มีวันเอาคนอย่างมึงมาเป็นผัวหรอกขอโทษท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้อาจจะพูดจาไม่ไพเราะเพราะพริ้ง อีพุเป็นคนรักใครรักจริงจริงใจถ้ารักรักเลยเพราะฉะนั้นไอ้เวียนเนี่ยฉันเกลียดออกจากบ้านกูไป
ได้ ไปก็ได้
นี่กูกระตุกตังค์สิเนี่ย
ไปแบบ ไปแบบมีความสุขไม่ต้องแดกของกู
กูไม่กินหรอกเหล้าขาวอะ
อยู่เฉยๆนะแก
ไฟ อุ้ยน้ำลายไหล
คำก็ควายสองคำก็ควาย ระวังถ้ามึงไม่มีผัว
กูกินกูกินวิสกี้
ระวังมึงจะเจอเขาควายควิด
อุ้ย
จะควิดให้ไส้ทะลักเชียว
เวียดเวียด
แม่ ฉัน ฉันไปก่อนแม่
อย่าลืมนะวันแต่งอ่ะวัน ขึ้นยี่ขึ้นอะไรนะ นี่คำอ่ะมัน
ไปซื้อโอ้ยตาย เลือดไหล มึงจะไม่กูไป
ไป ไปก่อน
มึงตกมึงไปเถอะเดี๋ยวกูจะเอาน้ำมนต์สาดเจ็ดวัดเจ็ดวาพระเสนียดจำไว้นะบ้านมึงกูก็มีวันไปมึงก็ไม่ต้องมาบ้านกู
เชิญมึงจะศาสตร์อะไรก็เชิญมึงศาสตร์เพราะว่ากูนั้นมีข่าวดีแล้ว
ข่าวดีอะไร
แม่มึงอะ
ทำไม
ยกอีแพนให้เป็นเมียกูแล้วกูไม่สนใจพ่อแม่มึงเด็ดขาดผู้เดียวมึงแค่น้องสาวพี่สาวครับ
ไม่
ไม่
กูไปกัน
ฉันจะไม่ยอมแต่งกับเขานะแม่
โอ้โห
ทำไมต้องยกฉันให้เขาด้วย
มึงมึงมึงชื่ออะไรนะ
ขอขออภัย
แม่อย่าลืมนะเดี๋ยวนี้คืนนี้ครับ
เป็นชื่อ
อ่ะไอ้ลูก
เดี๋ยวนี้คืนนี้ครับนะแม่
โอเค
ขันหมากถึงบ้านแม่
โอเค
แม่แม่พูดอย่างนี้จำไว้นะฉันจะไม่บอกอีแพ้ที่กลางนา
ไอ้อีพวง
แกไม่เห็นแกเล่าจริงๆเลยนะ
แหมก็เป็นธรรมดานานๆจะได้ยินสักที
ไม่ต้องเลย
ตายหาแล้ว ตายหาแล้วอีพวงมันบอกอีแพน ต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนเลยทำยังไงได้ล่ะโอ๊ยโอ๊ย